กระบี่ตรวจเข้มผู้ประกอบการร้านทองรูปพรรณในช่วงเทศกาลตรุษจีน 2568 นายอนุวรรตน์ โหมดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่ พาณิชย์จังหวัดกระบี่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบการร้านจำหน่ายสินค้าประเภททองรูปพรรณในพื้นที่อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ จำนวน 6 ร้าน ได้แก่ ห้างทองฐิตินันท์ ห้างทองพูลสวัสดิ์ ห้างทองบุญวิชิต ห้างทองศรีสุข จำนวน 2 สาขา และห้างทองรำเภย เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือกซื้อทองรูปพรรณในช่วงเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2568 โดยราคาทองคำแท่ง ณ วันที่ 21 มกราคม 2568 รับซื้อที่ราคา 43,750 บาท ขายออกในราคา 43,850 บาท โดยสำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดกระบี่ได้กำหนดแผนการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปีพุทธศักราช 2568 โครงการการตรวจสอบผู้ประกอบการร้านจำหน่ายสินค้าประเภททองรูปพรรณในการจัดทำฉลากของสินค้าประเภททองรูปพรรณให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเพียงพอเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคในการตัดสินใจเลือกซื้อทองรูปพรรณในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งมีเกณฑ์ในการตรวจสอบฉลากได้แก่ชื่อประเภทชนิดของทองรูปพรรณ ชื่อและสถานที่ประกอบการหรือเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนในประเทศไทย ปริมาณความบริสุทธิ์ของทองรูปพรรณ น้ำหนักทองรูปพรรณ ราคาและราคารับซื้อคืนทองรูปพรรณขั้นต่ำตามที่สมาคมค้าทองคำประกาศ โดยจะต้องระบุไว้อย่างละเอียดและสามารถมองเห็นได้ชัดเจน นายอนุวรรตน์ โหมดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่า เนื่องด้วยเทศกาลตรุษจีนอันใกล้จะถึงจะมีประชาชนมาซื้อทองคำทั้งทองคำแท่งและทองรูปพรรณเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจังหวัดกระบี่จะต้องให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าทองทุกชิ้นที่ซื้อจากร้านทองนั้นมีน้ำหนักที่ถูกต้องครบถ้วน มิได้มีการโกงตาชั่ง มีการแจกแจงลักษณะที่ถูกต้องชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความบริสุทธิ์ น้ำหนัก ราคา และราคารับซื้อคืน จะต้องมีการวางเครื่องชั่งให้ผู้ซื้อเห็นตัวเลขน้ำหนักได้อย่างถูกต้องชัดเจน และได้มีการติดตราสัญลักษณ์แสดงความมั่นใจให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนชาวกระบี่ได้มั่นใจถึงคุณภาพและปริมาณทองที่ซื้อไปและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ประชาชนได้จับจ่ายใช้สอยไป